เรื่องนี้เป็นเรื่องของฝนกับนนท์ สองคนที่เคยรักกันมาก รักกันจนถึงขั้นสาบานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่สุดท้ายมันกลายเป็นคำสาบาน ที่ตามหลอกหลอนเธอไปทั้งชีวิต ฝนกับนนท์เจอกันตอนปี 3ที่มหาวิทยาลัย เป็นช่วงเวลาที่สวยงาม ทุกอย่างดูจะเข้ากันได้หมด นนท์เป็นคนอารมณ์ดี มีเป้าหมายในชีวิต ส่วนฝนเธอเป็นผู้หญิงเรียบร้อย ใจเย็น และไม่เคยมีใครมาก่อน หลังจากเรียนจบทั้งคู่กลับบ้านต่างจังหวัด และได้ไปเที่ยวด้วยกันที่วัดป่าแห่งหนึ่ง ที่นั่น มีศาลเจ้าเก่าแก่ที่ใครๆเขาก็เชื่อกันว่า หากใครสาบานรักกันที่นั่น จะไม่มีวันพรากจากกัน แต่ถ้าใครผิดคำสาบาน ชีวิตจะไม่มีความรักอีกต่อไป พวกเขาทำด้วยหัวใจที่เชื่อมั่นว่ารักกันจริง นนท์จับมือฝน สาบานต่อหน้าศาลว่าชาตินี้จะมีแค่กันและกันตลอดไป แต่แล้วไม่ถึงปีก็เกิดเรื่องขึ้น นนท์ประสบอุบัติเหตุรถชนเสียชีวิตคาที่ ฝนเสียใจมาก เธอแทบไม่พูดจากับใครอีกเลยเป็นเดือนๆ ในงานศพ มีคนเล่าว่าเห็นเงาผู้ชายยืนมองอยู่ที่ปลายโลง เขาไม่ได้พูดอะไร แค่มองแล้วก็หายไปกับสายลมยามค่ำคืน หลายวันต่อมาญาติฝนมาค้างที่บ้าน คืนนั้นเธอลืมตาขึ้นมากลางดึก แล้วเห็นอะไรบางอย่าง มีผู้ชายนั่งข้างๆเตียงของฝน แล้วค่อยๆโน้มหน้าเข้ามาใกล้ๆ หลายปีผ่านไปฝนเริ่มทำใจได้ และมีคนมาจีบ เธอลองคบกับพี่เก่ง วิศวกรหนุ่มใจดี แต่เพียงแค่3 เดือนพี่เก่งตกจากชั้น 5 ของไซต์งานเสียชีวิตกระทันหัน ครั้งที่2เธอคบกับเพื่อนร่วมงานชื่อต้น ดูเข้ากันได้ดีมากแต่ไม่นานก็ทะเลาะกันรุนแรง ต้นนัดเจอกันครั้งสุดท้ายบอกจะเคลียร์ใจ แต่คืนนั้น เขาขับรถชนเสาไฟฟ้าเสียชีวิต คนก็เริ่มพูดกันว่ามีผีอยู่กับเธอ ไม่ใช่แค่ตามเธอ แต่มันอยู่บนตัวเธอ คืนหนึ่งเพื่อนสนิทของฝนชื่อมิ้ว มานอนค้างกลางดึก มิ้วตื่นขึ้นมาทั้งที่ตัวสั่นน้ำตาไหล ฝน มีคนขี่คอแกอยู่ เขาจ้องฉันทั้งคืนเลย ทั้งสองไปหาร่างทรง ร่างทรงไม่ต้องพูดอะไรมากแค่จับมือฝนก็พูดว่า มีผู้ชายตามเธออยู่ เขาไม่ใช่วิญญาณทั่วไป เขาผูกพันแน่นหนาเกินไปแล้ว เขาไม่ยอมให้เธอมีใครอีก เขาอยู่กับเธอตลอดเวลา วันหนึ่ง ฝนกับมิ้วตัดสินใจไปทำบุญที่วัดกลางป่า หลังไหว้พระเสร็จระหว่างเดินกลับ มีหญิงแก่คนหนึ่งแต่งตัวคล้ายหมอดู มองหน้าฝนแล้วก็พูดว่า หนู มีผู้ชายตามมานะ แต่เขาไม่ได้มาดี เขารักหนูมาก แต่เขาไม่อยากให้หนูมีใครใหม่ ต้องไปหาหลวงปู่ท่านหนึ่ง ในป่าลึกนู่น ให้ท่านทำพิธีปลดปล่อย ไม่งั้นชีวิตหนูจะไม่เหลือใครอีกเลย ฝนรับกระดาษที่หมอดูยื่นให้ เขียนชื่อวัดกับบทสวดบางอย่าง คืนนี้อย่าอยู่คนเดียวอีกนะลูก เขารู้ว่าหนูจะไปแล้ว เขาอาจจะไม่ยอม ฝนกับมิ้วเดินทางไปวัดลึกในป่า หลวงปู่เริ่มพิธีตอนเที่ยงคืน จุดเทียนล้อมสายสิญจน์รอบตัวฝน เสียงสวดดังขึ้น แรงลมในศาลากลางป่า พัดจนไฟเทียนสั่นไหว ฝน เธอสาบานแล้ว จะไม่ทิ้งกัน เธอสัญญาแล้ว ฝนร้องไห้อย่างหนักเหมือนมีอะไรบางอย่างดึงออกจากร่าง เธอพูดเองแต่ไม่ใช่เสียงเธอ เสียงนั้นคือเสียงของนนท์ หลวงปู่จบพิธีและบอกว่าเขาไปแล้ว แต่ไม่ได้ไปเพราะอยากไป เขาไปเพราะเขารู้ว่าเธอควรได้มีชีวิตใหม่ วันนี้ฝนได้เริ่มต้นใหม่กับคนที่เข้าใจ เธอย้อนกลับไปที่ศาลเจ้าเดิม ยืนพนมมือแล้วยิ้ม ก่อนจะพูดเบาๆว่า ขอบคุณนะนนท์สำหรับทุกอย่าง ไปเถอะนะ หากคุณชอบเรื่องนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ แล้วพบกันในเรื่องเล่าหลอนๆเรื่องต่อไปครับ
คุณเคยชอบของเก่าบ้างไหมครับ ของบางอย่างมันดูมีเสน่ห์ มีเรื่องราว มีประวัติ แต่คุณจะไม่มีวันรู้เลยว่าประวัติเหล่านั้นมันจบยังไง เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องของเพื่อนผมคนหนึ่งชื่อว่าเจดเขาชอบแต่งบ้านด้วยเฟอร์นิเจอร์เก่าๆ สะสมของวินเทจ ของจากยุคโบราณ แต่ของเก่าชิ้นหนึ่งที่เขาได้มา มันไม่ได้นำพาแค่ความสวยงาม แต่มันพาวิญญาณที่ผูกอาฆาตมาด้วย วันหนึ่ง เจดไปเดินเล่นที่เชียงราย แล้วไปเจอร้านขายของเก่าอยู่ร้านหนึ่ง เป็นบ้านไม้โบราณ เก่าโทรมแต่มีของเต็มไปหมด เขาไปสะดุดกับเก้าอี้ไม้ตัวหนึ่ง มันดูแปลก ขาเก้าอี้ด้านหนึ่งเหมือนโดนไฟไหม้ มีรอยถ่านดำ แต่ลายแกะสลักยังชัด ละเอียด แปลกตาและชวนหลงไหล เจดถามลุงเจ้าของร้านว่าเอามาจากไหน ลุงแค่มองหน้าแล้วพูดเบาๆว่า ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมาจากไหน แต่ถ้าอยากได้เอาไปเลย ขออย่างเดียว อย่าถามอะไรเพิ่มจะดีกว่า เจดไม่ได้คิดอะไรมาก เขาซื้อกลับมาทันที และวางไว้ในห้องรับแขก คืนแรกที่เก้าอี้อยู่ในบ้าน เจดฝันแปลกๆ ฝันว่าเขานั่งอยู่บนเก้าอี้ตัวนั้น มีเงาคนเดินวนรอบตัว แล้วเสียงใครบางคนก็กระซิบ บอกมา บอกความจริง ก่อนที่เจ้าจะไม่มีโอกาสได้พูดอีก เขาตื่นขึ้นมากลางดึก เหงื่อแตกเต็มตัว แต่ยังคิดว่าแค่ฝันร้าย แต่ทุกคืนหลังจากนั้น ฝันแบบเดิมยังคงเกิดขึ้นซ้ำๆ และที่แปลกกว่าคือ เก้าอี้มักจะขยับตำแหน่งเอง ทั้งที่ไม่มีใครแตะมันเลย จนวันหนึ่ง ผมไปหาเจดที่บ้าน และเห็นเก้าอี้ตัวนั้น ผมถึงกับผงะ เพราะมันเหมือนกับเก้าอี้ที่เคยเห็นสมัยเด็ก ที่บ้านเก่าทวดผม เจด มึงไปเอาเก้าอี้นี่มาจากไหน กูเคยเห็นมันตอนเด็กๆ ที่บ้านทวดกู ผมเล่าให้เจดฟังว่า ตอนเด็กเคยแอบเข้าไปในห้องเก็บของของบ้านทวด มีเก้าอี้ตัวนี้อยู่ในนั้น ทั้งบ้านไม่มีใครกล้าแตะมันเลย จนตอนบ้านจะถูกขาย มีคนมายกของเก่าไปหมด รวมถึงเก้าอี้ตัวนี้ ผมเริ่มสงสัย เลยสืบประวัติจากคนแก่ในหมู่บ้าน จนรู้ว่ามันไม่ใช่แค่ของเก่า แต่มันมีอธรรม ยายแก่คนหนึ่งเล่าให้ฟังว่า เก้าอี้ตัวนี้เคยอยู่ในคุกใต้ดิน สมัยเจ้านครลำพูนยุคเก่า มันเป็นเก้าอี้ที่ใช้สอบสวน มัดนักโทษทรมานให้รับสารภาพ บางคนถูกมัดไว้จนตาย วิญญาณไม่ไปไหน ฝังอยู่กับไม้กับรอยเลือดที่ซึมลงเก้าอี้นั้น ผมกับเจดเลยตัดสินใจกลับไปบ้านเก่าทวดผมที่ลำพูนเพื่อพิสูจน์บางอย่าง เราเปิดห้องเก็บของที่ปิดตายมานาน แล้วพบกล่องไม้เก่าๆ ภายในมีบันทึกเล่มหนึ่ง เขียนด้วยลายมือขรุขระ ข้าคือผู้ควบคุมการลงทัณฑ์แห่งคุกใต้ดิน เก้าอี้นี้คือเครื่องมัดนักโทษที่แข็งขืน ข้าไม่ได้นับว่ามีกี่ศพที่ตายบนมัน แต่ข้ารู้ทุกคืนที่ข้านอน ข้ายังเห็นพวกเขานั่งอยู่ตรงนั้น เจดตัดสินใจนำเก้าอี้ตัวนั้นไปที่วัดแห่งหนึ่งในแม่ฮ่องสอน เป็นวัดป่าที่มีพระเกจิอาจารย์รูปหนึ่งอยู่ พระท่านบอกว่าของแบบนี้ไม่ใช่แค่ปล่อยวาง แต่ต้องปลดปล่อยวิญญาณทั้งหมดให้ไป คืนวันนั้นมีการสวดถอนและฝังเก้าอี้ไว้ใต้ฐานพระเด็จหลังวัด หลังจากวันนั้นเจดไม่ฝันอีกเลย ไม่มีเสียง ไม่มีเงา ไม่มีเก้าอี้ มีแต่ความสงบที่แท้จริง ของบางอย่างไม่ควรได้มา ไม่ควรเก็บไว้ และไม่ควรแม้แต่จะนั่ง เก้าอี้ต้องคำสาป บางทีมันไม่ได้ฆ่าใครด้วยตัวมันเอง แต่มันทำให้คนที่นั่งได้รับผลของความเจ็บปวดที่เคยเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ถ้าคุณชอบเรื่องหลอนๆ แบบนี้ ช่วยกดไลค์กับ Subscribe ไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่เรื่องต่อไป